ความลับของคำว่า อ้ายเสือ หมายถึงโจรที่ต้องมีคุณธรรมจริงหรือ ภาพ ภาพประกอบเนื้อหาเจ้าหน้าที่จับผู้ร้ายเจ็ดรายที่ปล้นเกวียนพ่อค้าที่บ้านประทาบแขวงอำเภอนอกเป็นภาพตัวอย่างการจับโจรแถบอีสาน ภาพไม่ระบุปีภาพจากหอจดหมายเหตุ อ้ายเสือ หมายถึงโจรที่ต้องมีคุณธรรมจริงหรือ อ้ายเสือ มีความหมายว่าอย่างไรก่อนอื่นต้องดูถึงสังคมไทยที่มีสำนวน ภาษิตคำพังเพยมากมายที่มีคำว่า เสือ เป็นส่วนประกอบเสือมีคำจำกัดความว่าเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงเฟลิดีเป็นวงเดียวกับแมวแต่ตัวใหญ่กว่าเป็นสัตว์กินเนื้อหากินเวลากลางคืนมีหลายชนิดและยังมีความหมายรวมไปถึงผู้ที่เป็นโจรหรือใช้เรียกคนเก่งคนดุร้าย อีกด้วยอาทิ เสือสิ้นตะวัก คำนามแปลว่าคนที่ฮึดสู้อย่างไม่คิดชีวิต มักพูดเข้าคู่กับสุนัขจนตรอกว่าเสือสิ้นตะวักสุนัขจนตรอก ไม่รู้จักเสือเอาเรือเข้ามาจอด ไม่รู้จักมอดเอาไม้มาขวาง คำกิริยาแปลว่าทำสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมีภัยแก่ตัว เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ คำนามแปลว่าคนที่มีอำนาจหรืออิทธิพลพอๆกันอยู่ร่วมกันไม่ได้ เสือซ่อนเล็บ คำนามแปลว่าผู้ที่มีความเก่งกล้าสามารถแต่ไม่ยอมแสดงออกมาให้ปรากฏ ผู้มีเล่ห์กลอยู่ในใจ ผู้เก็บความรู้สึกไว้ได้ดี เสือเฒ่าจำศีล คำนามแปลว่าคนที่มีท่าทีสงบเสงี่ยมแต่มีเล่ห์เหลี่ยมมาก เสือลากหาง คำนามแปลว่าคนที่ทำท่าทีเป็นเซื่องซึมเป็นกลอุบายให้ผู้อื่นตายใจแล้วเข้าทำการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่ทันให้รู้ตัว เสือในร่างสมัน คำนามแปลว่าคนร้ายที่ปลอมมาในร่างของคนดี เสือรู้ คำนามแปลว่าคนที่มีไหวพริบหรือฉลาดรู้จักเอาตัวรอด เป็นต้น ส่วนคำว่า โจร ในยุคปัจจุบันที่กระทำการปล้นฆ่าข่มขืนไม่เว้นเด็กหรือคนเฒ่าอีกทั้งมักฆ่าผู้เสียหายเพื่อมิให้กลับมาชี้ตัวและยืนยันการกระทำอันอุกฉกรรจ์เหล่านั้นได้ มีความแตกต่างจากคำว่า อ้ายเสือ อยู่มากเนื่องจาก อ้ายเสือในยุคก่อนจะต้องเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นผู้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามพูดจริงทำจริงตัดสินใจเด็ดขาดมีสัจจะมีศักดิ์ศรีที่สำคัญคือต้องกตัญญูต่อผู้มีคุณไม่ทำร้ายเด็กและผู้หญิงจึงคำว่า ชาติเสือต้องไว้ลาย และถ้าถึงคราวอับจนหนทางก็จะเปรียบว่า เป็น เสือลำบาก หรือ เสือจนท่าข้าจนทาง คำนามแปลว่าไม่มีทางเลือก หมดทางไป นอกจากนี้คนสมัยก่อนยังมักใช้คำว่าอ้ายเสือเรียกลูกหลานที่ซนซนเฮียวเฮียวอีกด้วยแต่เป็นไปในความหมายว่าเจ้าตัวร้าย น่าเอ็นดู ทว่าคำว่าอ้ายเสือนั้นหมายถึงโจรที่ต้องมีคุณธรรมจริงหรือ หมายถึงสิ่งอื่นได้หรือไม่ คำตอบที่ตอบข้อสงสัยนี้นั้นปรากฏอยู่ที่นิทานโบราณเรื่อง โจรแปลกประหลาดใน สารสมเด็จ เล่มสี่ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงนิพนธ์ขึ้นจากประสบการณ์ส่วนพระองค์ ในเหตุการณ์ที่ โจรจันทร์หรือจันเจ้าโจรสำคัญที่ปล้นในแขวงจังหวัดปทุมธานี ถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีพระปฐมเจดีย์ซึ่งจากคำพูดของโจรจันทร์ที่ได้ทูลกรมพระยาดำรงว่า คำว่า อ้ายเสือ นั้นมิใช่ชื่อสำหรับเรียกตัวโจร เป็นแต่สัญญาที่หัวหน้าสั่งการในเวลาปล้น เป็นต้นแต่เมื่อลอบเข้าไปรายล้อมบ้านแล้ว พอจะให้ลงมือปล้นอย่างเปิดเผยหัวหน้าร้องบอกสัญญาว่า อ้ายเสืออาวา พวกโจรก็ยิงปืนและเข้าพังประตูบ้าน เมื่อเข้าบ้านได้แล้วหัวหน้าร้องบอกสัญญาว่า อ้ายเสือขึ้น พวกที่เป็นพนักงานขึ้นเรือนต่างก็ขึ้นทุกทางที่จะขึ้นเรือนได้ เมื่อปล้นแล้วหัวหน้าร้องบอกสัญญาว่า อ้ายเสือถอย ต่างก็ลงเรือนพากันกลับไปแต่ถ้าไปเสียทีเห็นจะปล้นไม่สำเร็จ หัวหน้าร้องบอกสัญญาว่า อ้ายเสือล่า ต่างคนต่างก็หนีเอาตัวรอดเป็นคำสัญญากันอย่างนี้ ส่วนประเพณีของโจรเมื่อออกปล้นมีอยู่ว่าก่อนที่โจรจะขึ้นเรือนต้องมอมหน้าไม่ให้เจ้าทรัพย์จำได้ ครั้นมีกำนันผู้ใหญ่บ้านปกครองนั้นการจะล้างหน้าเพื่อไปรับการตรวจสอบนั้นไม่ทัน พวกโจรจึงคิดวิธีใหม่โดยให้โจรที่อยู่ถิ่นห่างไกล เจ้าทรัพย์ไม่รู้จักเป็นพนักงานขึ้นเรือน ไม่ต้องมอมหน้าเหมือนแต่ก่อนและให้โจรที่อยู่ใกล้เป็นพนักงานซุ่มระวังอยู่ในที่มืด เมื่อโจรขึ้นเรือนได้แล้วก็จะจับตัวคนในเรือนเพราะพวกโจรไม่รู้ว่าเงินทองเก็บไว้ที่ไหน ต้องขู่บังคับให้คนในเรือนนำชี้จึงได้ทรัพย์มาก ถ้าจับตัวคนในเรือนไม่ได้พวกโจรต้องค้นเองซึ่งมักได้ทรัพย์น้อย เพราะการปล้นต้องรีบเพื่อมิให้พวกชาวบ้านมาช่วยได้ทัน ความลับของคำว่าอ้ายเสือนั้นได้ถูกคลี่คลายข้อสงสัยลง โดยการที่กรมพระยาดำรงยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่โจรจันทร์แลกเปลี่ยนกับความลับแห่งอ้ายเสือข้างต้น ในเรื่องของความหมายและประเพณีการปล้นของเหล่าอ้ายเสือว่าเป็นเช่นไร